การทำสมาธิ ช่วยให้จิตใจ และอัตตาที่หย่อนยาน มีระเบียบวินัยขึ้น ดังนั้นเพื่อให้สามารถปรับจูนความตระหนักรู้ สู่ความลึกซึ้งของจิตที่สูงกว่าของตนเอง มันจึงต้องใช้ความอดทน และมีวินัยพอ ในการหยุดยั้งจิตที่ฟุ้งซ่าน ที่เป็นตัวคอยปิดกั้นการเชื่อมโยงระหว่างตัวเอง กับจิตสำนึกที่สูงกว่า ขึ้นไปของตนให้ได้ รวมไปถึงการอธิษฐาน ที่เป็นคำขอขมา คำขอบคุณ หรือการปฏิญาณตน ที่มีข้อความสั้นๆ และกระชับ ก็จะนำไปสู่พลังของความมุ่งมั่น ที่จะเป็นการยืนยันไปในด้านบวก ทั้งยังเป็นการเสริมความมั่นใจให้ด้วยว่า คำอธิษฐานเหล่านั้น มันจะปรากฏขึ้นเป็นจริง ในรูปแบบที่เหมาะสม และในเวลาที่สมควร เพราะคำอธิษฐานที่ได้ถูกส่งออกมา ด้วยเจตนาของความรัก และความดีงามอย่างที่สุดนั้น มันคือการจัดวางความปรารถนา ให้อยู่ในแนวเดียวกันกับตัวตนที่สูงกว่าของตัวเอง ซึ่งหากควบกับการทำสมาธิ ด้วยความเงียบสงบแล้ว ก็จะทำให้คำตอบ ที่จะได้รับจากตัวตนที่สูงกว่า หรือจากเทพผู้นำทาง หรือ จิตวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์รวดเร็วยิ่งขึ้น และขอให้รับรู้ไว้ด้วยว่า ผู้ที่สามารถ รวมศูนย์อยู่ภายในจิต และหัวใจอันศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองได้นั้น พวกเขาจะสามารถ นำสัจจะแห่งเอกภพ และความคิดที่มีแรงบันดาลใจ ส่งออกไปให้กับผู้อื่น นับล้านล้าน ด้วยแรงสั่นสะเทือนของความรัก ที่อยู่ในสนามพลังออริกของพวกเขาได้ ซึ่งเท่ากับเป็นการอำนวยพร ให้กับทุกคน ที่พวกเขามีปฏิสัมพันธ์ไปด้วย เพราะความสงบเงียบและความเบิกบานที่เป็นคุณสมบัติของจิตวิญญาณ เมื่อได้ผนวกเข้ากับความรักที่เปลี่ยนไปด้วยชาวปัญญา จะส่งผลให้จิตวิญญาณได้รับอิสรภาพ และอยู่เหนืออิทธิพลของอัตตาตัวตน ที่คอยควบคุมให้อยู่ ในกรอบที่จำกัดได้ และเมื่อสามารถสลายสิ่งที่คอยสกัดกั้นประตูที่จะเข้าสู่พระจิตอันศักดิ์สิทธิ์ได้สำเร็จแล้ว ก็เท่ากับเข้าถึงคลัง แห่งภูมิปัญญาอันศักดิ์สิทธิ์ของตนเอง ที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ให้เกิดแก่ตนเองผู้อื่น และโลกใบนี้ได้ ตามแต่หัวใจปรารถนา